กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาดูกิจกรรมใหม่กันฮะ พ่อหมีใจกล้า แม่หมีซ่าลายบัว เป็นกิจกรรมสะสมโทเค็นสายรุ้ง แล้วก็เอามาแลกชุดนอนนะครับ ชุดแรกเป็นเซตแพนด้าพิจามาสของตัวผู้ชาย ทรงผมเป็นหัวขาวมีที่คาดตาแพนด้า มีมือคล้องคอ เสื้อโชว์ซิกแพค กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะมีเล็บด้วยนะ จัดว่าเท่ใช้ได้เลยนะครับ ชุดนี้ ส่วนเซตที่ 2 เป็นของตัวผู้หญิงแพ็คมูซูครับตัวผู้หญิงเนี่ยจะเป็นนอนวัวนะ มีคาดผมรูปบัว มีเสื้อคลุม ถุงเท้ารองเท้าแตะน่ารักมากนะครับ รองเท้านี่สามารถใส่แยกได้ต่างหากด้วยนะ มันแยกจากถุงเท้านะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยทั้ง 2 ชุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสุ่มโทเค็นกันว่าจะเกลือหรือเปล่านะฮะ ก็สำหรับเจ้าโทเค็นสายรุ้งเนี่ยจะอยู่ในกล่องสุ่มราคา 25 เพชรนะครับ ซึ่งด้านในกล่องก็จะมีชิ้นส่วนของชุดตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิงรวมอยู่ด้วย แต่ถ้าเกิดจะเอาชัวร์เนี่ยก็คงต้องเปิดให้ได้ 200 โทเค็นแล้วก็เอาไปแลกชุดนะฮะ ซึ่งผมก็ทำการสุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้โทเค็นเอาไปแลกจริงๆด้วย นี่ขนาดสุ่มแล้วก็ใช้ส่วนลดด้วยนะครับ ยังโดนไปถึง 2,400 เพชร หรือคิดเป็นเงินจริงก็ประมาณ 600 กว่าบาทเลยนะครับ และนี่ก็คือชุดใหม่น้อนแพนด้าของตัวผู้ชาย และชุดน้อนวัวของตัวผู้หญิงนะครับ เป็นไงกันบ้างฮะ พอเอามาเปรียบเทียบกันแล้ว คุณผู้ชมชอบชุดไหนมากกว่ากันครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะฮะ และเดี๋ยวช่วงต่อไปเราไปดู 2 ชุดนี้ใส่เล่นในโหมดโดดร่มกันนะครับ ไปดูซิว่าจะสวยขนาดไหน พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูรีวิวแบบ 2 ชุดพร้อมกันเลยนะ ตัวผมเนี่ยจะใส่เป็นชุดแพนด้าของตัวผู้ชาย ส่วนแจ็คกี้จะใส่เป็นชุดน้อนวัวของตัวผู้หญิงนะครับ มาลงกันที่หอนาฬิกาเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีคนลงกับเราด้วยนะเนี่ย 3 คนนะครับ จังหวะนี้ถึงพื้นหยิบปืนปุ๊บ โอ้โห ยังอยู่บนฟ้า สับยิงดิครับ เปิดก่อนได้เปรียบแม่มุมมันยิงยาก ไอตัวนี้ขี่ยาน นี่นะขี่ยานเหรอ เอเลี่ยนเหรอเราอะ ไปโดดใหม่ก่อนข้อหาลงช้า นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ใจ GPX เฮ้ย หลังป้อมยามตัวหนึ่ง เปิดโครโนซะด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่แน่ แปะหัวไปหนึ่งปึ๊บ มาช่วยแววแจ็คกี้ นี่แน่ ดึงก่อน ล้ม3นะ ขยะอะไรอะขยะแห้งหรือขยะเปียก โอ้ยยิงถังก่อน เห็นถังแล้วคันมือปล่อยเอาไว้ไม่ได้เพราะว่าบางทีเราวิ่งไปฟาร์มใกล้ๆอ่ะแล้วมันระแวงไงมันชอบมีคนยิงถังใส่ ว่าไงวัยรุ่นโรแกนบาร์ ตีนี้ไม่ใส่นกมาสักคนเลยนะครับก็ลงช้าหน่อยนกมันก็ช่วยได้เยอะนะแต่ตอนที่นกเข้ามาแรกๆอ่ะผมไม่ค่อยชอบเลยนะฮะ เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆ นี่ปะคนสุดท้ายน่าจะใช่นะเพราะเมื่อกี้ลงแค่4คนอยู่บนบ้านแน่นอน จ๊ะเอ๋ฮันแน่ เกือบเนียนละอีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะโชว์วิชาสำนักไอวอลที่ฝึกฝนมาอย่างยาวนานปราณไอวอลกระบวนท่าที่1ไอวอลตึงกำแพงบ้าน เรียบร้อยโดนขังเสร็จแล้วก็ตามด้วยปราณระเบิดกระบวนท่าที่2ระเบิดล้างรู ลาก่อย <laughs> วอเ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 อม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 อ เต้นวอเอเอทำพิธีส่งท้ายให้เลย หมดตี้4คนนะหนอนนอน วันหลังต้องใส่นกมานะมันมีประโยชน์มากนะครับ ช่วงที่นกเข้ามาแรกๆกับผมไม่ค่อยชอบนะผมคิดว่าสัตว์เลี้ยงมันไม่ค่อยมีประโยชน์แต่ว่าเล่นไปเล่นมาพออัพเลเวลสูงเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับมันช่วยทำให้เราลงพื้นได้ไวกว่าคนอื่นลงพื้นก่อนก็มีปืนก่อนยิงศัตรูได้ก่อนนะฮะ เฮ้ยและใครแอบมาชุบเพื่อนครับเนียนเลยนะเราอ่ะน่าจะเพิ่งชุบเสร็จด้วยนะคงจะยังไปไหนได้ไม่ไกล ขอลงไปดูก่อนเขาไม่น่าจะลงหอเพราะถ้าลงหอเนี่ยผมต้องเห็นนู่น ไปไหนวัยรุ่น คนนี้ผมว่าน่าจะเป็นคนชุบส่วนไอ้คนถูกชุบอ่ะน่าจะล่อนไปที่อื่นแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ไปชุบกันขึ้นมาใหม่ <laughs> และนี่ก็คือชุดนอนน้อนแพนด้าของตัวผู้ชายและชุดนอนน้อนวัวของตัวผู้หญิงนะครับแม่พอมาอยู่ในเกมแล้วก็ต้องบอกว่าสวยทั้งคู่นะแต่ส่วนตัวผมอาจจะชอบชุดผู้ชายมากกว่านะครับแต่ถ้าเป็นของตัวผู้หญิงเนี่ยผมจะชอบส่วนรองเท้านะมันน่ารักดีนี่เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะ3 2 1แปลงร่าง ตะแนว อ๋อเป็นไง มันสามารถแปลงเป็นชุดแรมเพจจากคลิปที่แล้วได้นะครับแปลงกลับก็ได้เหมือนกันนะ3 2 1แปลงร่างตะแนว งงเลยนะจังหวะนี้ ทำไมมันแปลงได้ครับเนี่ย ตามจริงมันต้องใส่ชุดแรมเพจมาก่อนไม่ใช่หรอ แล้วถึงจะมาแปลงในเกม แต่อันนี้คือไม่ต้องใส่ก็ได้นะ สามารถกดแปลงจากชุดอื่นได้ทันทีเลยนะครับ เอาลาไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ วันละกี่เมืองดี วันละ20เมืองแล้วกัน วิ่งวนไปวนมารอบแมปได้แน่นอน 20 เมือง เผลอๆจะโดนยิงตายก่อนด้วยซ้ำ เฮ้ย นอน นอนไม่เห็นพี่ใช่ไหม วิ่งผ่านหน้าไปแบบนี้ อุ๊ยอุ๊ย ไม่เห็นกับบ้านแล้วยิงเจ็บซะด้วย ไอ้แน่ ไข่ตุ๋น เอ้า ไข่ตุ๋น แอบมาเล่นเกมก็ไม่ชวนเลย <laughs> เมื่อกี้ผมโดนไข่ตุ๋นยิงหรือโดนไอ้คนตรงเนินนี่ยิง น่าจะเป็นคนนี้มากกว่านะ ยิงเจ็บซะด้วย อยู่ล้างเนิน ไอ้แน่ โคโน่เหรอ โคโน่เหรอ โคโน่แล้ววิ่งออกมาทำไม กินขนมแป๊บ สงสัยกินขนมไปเล่นไปแน่นอนคนนี้ อุ๊ย อุ๊ย ไม่ทัน ตรงส้วม2คน ในห้องน้ำ แปะหัวไป2ปื๊บ เจ็บอยู่ข้างใน มันต้องโถมแล้วจังหวะนี้ Fire in the hole โดนแน่นอน ปรับ ปรับ ล้มหนึ่ง ปรับ ปายชอบอม อมอะไรล่ะ อมลูกอมหรือเปล่า หมดตี้นะนอนนอน ต้องเต้นวอเอเอฉลองด้วยเวลายิงเสร็จ วอเอเอ แจ็คกี้ ทันไหมเนี่ย อู้ทันอยู่ไอเด็กแว้นมันมา ใจหายเวฟ คิดว่ามันจะพุ่งชนไอวอล เดี๋ยว ยังไม่พร้อม อย่าเพิ่งลงมา พันยาแป๊บ กำลังจะวอเอเอเลย กลายเป็นวอเอะล่วง เอาหัวเราอ่ะ เอาหัวเราอ่ะ ยิงอะไรวัยรุ่น นอกวงเต็มเลยนะ น่าจะอีกตี้หนึ่ง ไม่ให้เข้าอ่ะ เอาดิ ยืนเฝ้าขอบวงเนี่ย เล่นอะไรกัน <laughs> สู้กันขอบวงคนละตี้ด้วยนะ คนอยู่ในวงไหลฟรีอีสปอร์ตเลย ยังไม่หมดนะครับ มีอยู่ข้างนอกอีก ดูดของก่อน และใครมายืนเก็บของ เก็บของเหรอ อุ้ย นัดเดียวล่วง หลวงพี่ ASA อมิตรพูดนะ หลวงพี่เจริญพวง หลวงพี่กระโดดร่ม freefire เหมือนกันนะเนี่ย เหลือคนนะอยู่ขอบวง เอาละเข้าวงกันดีกว่านะครับวงมันเริ่มจะมาละเดี๋ยวถ้ามันบีบมาเจ็บแล้วจะเข้าลำบาก เอ้า แจ็คกี้ โดนใครหลอย โอ้ทางขวามีคนด้วยนี่หว่าเฮ้ย มีทั้งขวาทั้งซ้ายเลยแปลว่าตี้เมื่อกี้เขาไม่ได้เหลือคนเดียวนะน่าจะเหลือเยอะ ผมว่าถ้าดักตรงนี้มันจะลำบากอะเดี๋ยวเราเข้าวงก่อนดีกว่าถ้าเกิดว่าพวกนายรอดเดี๋ยวไปเจอกันข้างในละกันนะเพื่อน และข้างหน้าใครเขามายิงอะไรกันอีกแล้วครับมาแย่งกันชุบชีวิตหรือเปล่า มีไอวอลด้วยข้างล่าง โอ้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  อยู่บนป้อมคนหนึ่ง งานมาแล้วโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวครับ ยิงเจ็บซะด้วยนะ เฮ้ยตรงนี้ก็มีนี่ว่า แปะหัวไปสองปื๊บ เหลือคน MTA ชื่ออ่านว่าอะไรไอตัวบนป้อมยิงเจ็บด้วยนะคุณผู้ชมและเดี๋ยวผมต้องไปชุบแจ็คกี้ด้วยนะเนี่ย ทันไหมอ่ะ พี่เบลจ๋า เบลจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เฮ้ย บนป้อมเหรอเฮ้ย สองคนเหรอ โอ้คิดว่าคนเดียวชุบแจ็คกี้แป๊บทันไหมเนี่ยแล้ววงอย่างเจ็บเลย ปั๊มยาก่อน ถ้าไม่ใส่แม็กซิมมาผมว่าแตกไปแล้วนะเนี่ยแจ็คกี้ฟื้นมาด่วนๆเลย ไม่น่าจะทันนะเนี่ยปั๊มยาแป๊บอุ้ยวงอย่างแรงเข้าวงเร็ว ปั๊มก่อน อุ้ยดูความแรง ยาหมดเหลือ2กล่อง ทันไหมทันไหมทันไหม ทันอยู่ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเจาะนอน ใจเย็น ไอวอลก็จะหมด แจ็คกี้จัดการมันที สวย กำลังไปซ้อน สองคนเหรอ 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 สวยล้มสองโอ้จังหวะนี้ ว่าเอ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  น้องนิ่มกับน้อง AN เต้นฉลองไปหนึ่งทีเพลงอะไรก็ไม่รู้ร้องวอเอเอกับมอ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 ทั้งเพลงร้องได้สองคำวอเอกับมอมอ เอาเวลาคุณผู้ชมตอนนี้4คนสุดท้ายครับ เกมนี้ผมจะรอดไปจนถึงที่1ไหมเนี่ยยาก็ไม่มีด้วย แล้วมันก็ไม่มีที่ให้ฟาร์มแล้วด้วยนะต้องอาศัยเก็บของจากศพเอานะเนี่ย ซ้ายหนึ่งเหรอ แต่ขวาได้ยินเสียงคนใส่จุกอ่ะนี่ ล้มหมดตี้ เก็บของก็ไม่ได้อีกอยู่ขอบวง เอาล่ะคุณผู้ชม3คนสุดท้าย เป็นการเล่นแบบไม่มียาเล่นมันทั้งอย่างนี้แหละเมื่อกี้ตรงนี้หรอที่ขึ้นจุดแดงอุ้ยเจอที่ซื้อ1อัน หลังกล่องนี้ปะเมื่อกี้ขึ้นจุดแดงนี่ไง เอาไปดึงต่อม โอ้เป็นการเคลี้ยงที่ไม่ได้ใกล้เคียงกับเป้าหมายเลยเอ๊แต่มาเหลือ2คนตรง airdrop คนหนึ่งแล้วอีกคนไปไหนครับ ผมว่าเราดันเข้าวงกันก่อนดีกว่าเดี๋ยววงเจ็บแล้วมันจะลำบาก อุ้ยนี่ไง หลังไอ้วอ เจาะเลย สวย เอาละทีนี้ก็เหลือตรง airdrop คนเดียวคนท้ายนะจ๊ะหนอนนอน ยิงสู้ด้วยนะคนนี้ไม่ยอมแพ้ใช่ไหมนอนก็อาจจะคิดในใจว่าต่อให้ 2-1 ไม่เรียกว่าลุม สวยคนนี้ของตรึม เอาละตอนนี้เราน่าจะอยู่ได้ยันจบเกมแล้ว มานี่นอนมามอบซะเถอะ มานี่ เข้าวงมา ไม่ต้องลงน้ำอ่ะโดนฉลามกินนะ มาทางนี้ ย่อเปล่า มันต้องงี้ คนนี้เป็นงานนะย่อให้ด้วย วอเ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 อ คนนี้เขาเป็นงานนะย่อให้ใหญ่เลยเอายังไงดีล่ะเนี่ย 2-1อ่ะน้อนผู้ชนะเนี่ยมีได้แค่ตีเดียวเท่านั้นมันจะเสมอไม่ได้เดี๋ยวพี่เต้นส่งท้ายให้ละกันนะน้อนท่านี้เขาเรียกว่าบทเพลงแห่งความตาย เต้นก่อนให้แบบว่าคนยืนดูเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกระชับพื้นที่ดันเข้าไปใกล้ๆย่อให้ศัตรูตายใจ หลังจากนั้นก็ เฮือ <laughs> เขาเรียกว่าปราณท่าเต้นให้ศัตรูตายใจนะเป็นปราณใหม่ที่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับชุดนอนหมีแพนด้าของตัวผู้ชายและชุดนอนน้อนวัวของตัวผู้หญิงนะครับเป็นไงกันบ้างครับสวยหรือเปล่าส่วนตัวผมว่าชุดนี้มันก็น่ารักดีนะคือมันเป็นชุดที่แบบเรียบง่ายแล้วก็ดูน่าสนใจนะครับยังไงลองดูแล้วกันนะฮะว่าคุ้มพอที่จะเสียเงินซื้อหรือเปล่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You Get in line, won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.